ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 สั่งคุมเข้ม 3 จังหวัดชายแดน พร้อมตั้งชุดเคลื่อนที่เร็ว เช็คจุดสำคัญ พลตำรวจโทยิ่งยศ เทพจำนง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 สั่งการด่วนถึงทุกสถานีตำรวจในพื้นที่ โดยเฉพาะใน 3 จังหวัดชายแดนตะวันออก ได้แก่ สระแก้ว-จันทบุรี และตราด หลังเกิดสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี โดยเน้นย้ำให้ตรึงกำลัง คัดกรองเข้ม บังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด เพื่อปกป้องอธิปไตย คุ้มครองประชาชน และสร้างความเชื่อมั่นในพื้นที่ชายแดน พลตำรวจโทยิ่งยศ เปิดเผยว่า ตามข้อสั่งการจากพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาค 2 ทุกพื้นที่ เพิ่มความเข้มข้นในการเฝ้าระวัง และสกัดกั้นเหตุร้าย โดยเฉพาะตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชา กำหนดให้พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษ พร้อมสั่งระดมกำลังจากหน่วยต่างๆ ทั้งตำรวจทางหลวง ตำรวจตระเวนชายแดน และหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ร่วมตั้งจุดตรวจ จุดสกัด ตรวจสอบยานพาหนะ และบุคคลต้องสงสัย ในเส้นทางหลัก เส้นทางรอง รวมถึงจุดพักคอย และที่พักอาศัยต้องสงสัย ต้องทำงานเชิงรุก สืบสวนหาข่าวในพื้นที่อย่างใกล้ชิด วางแผนเผชิญเหตุล่วงหน้า และสนับสนุนภารกิจของทุกหน่วยอย่างเป็นระบบ พลตำรวจโทระบุ นอกจากนี้ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ยังสั่งให้จัดตั้งชุดสืบสวน เคลื่อนที่เร็ว ยุทธวิธีพิเศษ ปฏิบัติงานลงพื้นที่ทุกจุดสำคัญ อาทิ ตลาดนัด สถานีขนส่ง สถานที่ท่องเที่ยว และจุดที่มีประชาชนหนาแน่น เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน พร้อมประสานความร่วมมือกับฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ความมั่นคง และพนักงานรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ โดยกำชับเจ้าหน้าที่สายตรวจและจราจรทุกนาย ให้เปิดสัญญาณไฟวับวาบขณะปฏิบัติหน้าที่เพื่อแสดงตัวตนชัดเจน พร้อมใช้ยุทธวิธี Stop Walk Talk พบปะ พูดคุย ทำความเข้าใจ สร้างความร่วมมือกับประชาชนในชุมชนอย่างต่อเนื่อง มาตรการครั้งนี้ถือเป็นการยกระดับความปลอดภัยเชิงรุก ป้องกันการลักลอบ กระทำผิด หรือก่อเหตุร้ายในพื้นที่อย่างจริงจัง เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยในรูปแบบใดอีก โดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ย้ำว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายต้องปฏิบัติภารกิจด้วยความตั้งใจสูงสุด เพื่อประชาชนและประเทศชาติ ทั้งนี้ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสหรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานได้ที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน หรือสายด่วน 191 ตลอด 24 ชั่วโมง